Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest.
สวัสดีค่ะเซลเนตโตโยต้า
I'm gonna launch quick, then I'm gone.
โคราช 1988 นะคะ
It's just a matter of time before I'm over the climb.
วันนี้นะ คะเราจะพา มาตรวจสอบรถนะคะ ก่อนส่งมอบกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวทางการแต่งชุดแต่งของตัว Fortuner 2.4 Leader S นะคะ สังเกตนะคะ ด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ใส่ตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ชิ้นชายล่างให้เป็นแบบ GR นะคะ เก็บงาน detail ใส่ตัวอักษร Fortuner ให้สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงตัวโลโก้แก้วอันนี้เราก็จัดให้เช่นเดียวกันนะคะ ไปดูด้านข้างบ้างนะคะ ว่าเขามีการเสริมหล่ออะไรบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ โอเค ในส่วนด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ ตัวนี้ได้มีการนะคะเปลี่ยนตัวล้อพร้อมกับยางนะคะ เดิมๆตัว Leader S นะคะ รุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นไซส์ขอบ 17 นะคะ ตัวนี้อัพเป็นตัวไซส์ 20 ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 265/50 นะคะ R20 นะคะ มันจะเต็มซุ้มล้อมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กลูกค้านะคะก็ request มาเป็นลายตัว Galaxy ตัวยอดฮิตแบบนี้เลยนะคะ เขาจะตัดกับสีขาวได้กับให้มีความลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ detail ด้านข้างนะคะ จุดต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวทำสีหลังคานะคะ ย้ำว่าเป็นการทำสีหลังคาแล้วก็จด ทะเบียน2สีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงค่ะ แล้วก็ detail ในการ ตัวครอบกระจกตัวนี้สีดำก็ทำให้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมด้านหลังบ้างนะคะ ว่ามีการอัปเกรดอะไรบ้าง โอเค ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็อัปเกรดนะคะ ชุดแต่ง GR Sport ให้ทั้งหมดเลยนะคะ เก็บงานโลโก้แก้วด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าตัวอักษรตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวด้านหลัง GR นะคะ เราก็จะทำการนี่ค่ะเป็น diffuser ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่จุใจนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์4จุดได้เหมือนกันนะคะ ทางศูนย์เราก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตัวอักษร เพจ GR Sport ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ติดตั้งท้ายไฟฟ้าให้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราได้ทำการอัปเกรดจากตัวเบาะผ้าให้นะคะ กลายเป็นตัวเบาะหนัง GR Sport แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หัวหมอนก็ปั๊มลาย GR Sport ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ครบจบเลยในราคา 1251 นะคะ โอเคค่ะ ไป สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะซื้อรถช่วงนี้นะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ของเรามีรถพร้อมส่งมอบให้นะคะ แล้วก็หล่อๆจัดเต็มแบบนี้ให้เลยนะคะ ก็สามารถรับรถออกจากศูนย์ โดยไม่ต้องห่วงในเรื่องของการคุ้มครองอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ อันนี้จัดให้แบบจัดเต็มเลย แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าข้าราชการ แล้วก็กลุ่มอาชีพพิเศษต่างๆนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็รับไปเลยทันทีส่วนลด 0.50% ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ได้ชุดแต่งจัดเต็มหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะ แอดไลน์บ้านเขียวเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning.